Tesla เปิดตัว Megapack 3 และ Megabox แบตเตอรี่แพ็คใหญ่ก้าวใหม่ของระบบกักเก็บพลังงานระดับโลก เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าและรถอื่นได้ง่ายๆ ที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันที ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมางาน RE พัทในลาสเวกัสนะ Tesla ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งกับการเปิดตัว Megapack 3 แบตเตอรี่เก็บกักพลังงานสำหรับระบบสาธารณูปโภคระดับใหญ่ ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่และมีระบบจัดการพลังงานเรียกว่าเป็นครบ solution เลยก็ว่าได้ ท่ามกลางที่ทั่วโลกให้ความสำคัญเรื่องของพลังงานสะอาดหรือพลังงานหมุนเวียน renewable energy นะพระเอกที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่เก็บกักพลังงานขนาดใหญ่นี่เอง ซึ่ง Tesla ก็ได้มีการยกระดับเจ้าตัว Megapack ออกมาเป็นรุ่นที่ 3 กับเจ้าตัว Megapack 3 ซึ่งตัวนี้แบตเตอรี่เซลล์ขนาดใหญ่ขึ้น 2.8 ลิตรทำให้ความจุพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นจากของเดิม 3.9 เมกะวัตต์นะเป็น 5 เมกะวัตต์พูดง่ายๆเนี่ยพื้นที่เท่าเดิมจุไฟมากขึ้น 20%นอกจากนี้ยังจะมีการออกแบบระบบระบายความร้อนแบบใหม่นะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ยกระบบจากรถยนต์ไฟฟ้า Tesla มาใส่ในตู้ระบบ Megapack ทำให้การระบายความร้อนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ลดความซับซ้อนในการเชื่อมต่อถึง 78%ทำให้ติดตั้งง่าย และเพิ่มความทนทานของระบบมากขึ้น และสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงานนะก็คือเจ้าตัว Mega Box นะก็คือเปรียบเสมือนรวมศูนย์โครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานนะเอาเจ้าตัว Megapack 3เนี่ยมาต่อรวมกัน 4 ชุดแบบ Plug and Play ต่อเข้าหม้อแปลงระดับเมกะโวลต์นะจ่ายไฟเลี้ยงได้ทั้งเมืองสบายๆ ซึ่งทาง Tesla เตรียมที่จะผลิตเจ้าตัว Megapack 3 ตั้งแต่ปลายปี 2026 นะโดยโรงงานใหม่จะมีกำลังการผลิตถึง 50 กิกะวัตต์อาวต่อปี ก็จะเห็นว่าวันนี้นะ Tesla เปลี่ยนบทบาทจากผู้ผลิตรถยนต์นะฮะกลายมาเป็นผู้ผลิตพลังงานที่อยู่ต้นน้ำอย่างเจ้าตัว Energy Storage System นะครับซึ่ง Tesla ก็มองว่าตัวนี้จะกลายเป็นบทบาทสำคัญในอนาคตท่ามกลางที่เราให้ความสำคัญเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น